อ่ะยังห้าสี่ครับสองวันนี้โบ๊ทมาทำอะไรครับ
มา มาทำแผ่นเพลงครับ
มาฝากเพลง
ฝากเพลงชื่อเพลงอะไรครับ
เพลงหัวใจนักสู้ครับ
ค่ะ
ที่ที่คลื่นไหนคลื่นไหน
คลื่นอะไรครับ
คลื่นทะเลครับ
ผ่าน
คลื่น FM เก้าสิบห้าเมกะเฮิรตซ์ครับ
เอาใครชอบฟังเนี่ย
ลูกทุ่ง
มหานคร
มหานคร แอล ที เอ็ม เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า ครับผม
อ๋อใครใครฟังประจำเลยเนี่ยยายเปล่า
ยายครับ
อ่ามาฝากเพลงอะไรครับ ฝากเพลงอะไรครับวันนี้
หัวใจนักสู้ครับ
อ่าร้องแค่ท่อนนี้
เพื่อนเอ๋ยล้มบางไม่เป็นไร เพื่อนเอ๋ยใครที่อยากร้องไห้นี่ครับ
อ๋ออะไรครับแล้วแล้วแล้วอีกเพลงเพลงแรกเพลงอะไรนะโม้จริง
โม้จริงๆ
อ่ะฟังหน่อยฟังๆเต้นด้วยเต้นหน่อย
โม้จริงๆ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 
อ๋อเอาฝากฝากแฟนเพลงหน่อย
ฝาก
แฟนเพลงขอเพลงได้
เอ่อถ้าฟังเพลงโบ๊ทแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด subscribe ให้ช่อง Kamsing Family ด้วย
เฮ้ยช่องเก้าห้า
แล้วก็กดใช่ช่อง เก้าห้า ด้วยครับ
เย้
เออขอบคุณครับ
เย้ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่อง เก้า ด้วยครับ
อย่าเอาแบบเมื่อกี้อีกรอบหนึ่ง
โบ๊ทคะ
อ๋อครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้โบ๊ทนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้โบ๊ทด้วยนะครับ อย่าลืมนะ subscribe กับกระดิ่งหนึ่งนะตาตา